การสื่อสารเปลี่ยนชีวิตเราไป แทบจะทุกด้าน ความรัก ก็เช่นกัน
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
ขอบคุณนะครับ
นี่จะเสื้อ
ขอบคุณครับ
และนี่กุญแจพี่ฝากด้วยนะคะ
เฮ้ย โทรศัพท์
เด็กเวรนั่น บ้าเอ้ยแน่เลย คุณป้าสวัสดีครับ เด็กๆครับอ่ะนี่ อ่ะนี่ครับ คุณป้านี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กๆจ้านี่ครับ ป้าสวัสดีครับ
ครับ
เฮีย
เฮ้ย
เฮียลืมไว้บนรถไฟอ่ะ
จริงเหรอโหขอบใจมากเฮ้ย ชอบถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่เฮีย ยิ้มหน่อยเฮีย
จ๊อบ มึงว่างมากเหรอ โทรศัพท์โซเชียลเนี่ย มันกินได้ไหม
รู้แล้วนะแม่ แม่อยากใช้เวลาทั้งชีวิตขายน้ำหวานอยู่อย่างนี้ หรืออยากจะมาร่วมกันพลิกโลกกับผม
พลิกห้องพลิกห้าอะไรห้อง มาเร็วๆ
โอ้
เฮ้ยจ๊อบเดี๋ยว ถ้ามีอะไรอ่ะไปหาพี่ได้นะ พี่ทำงานอยู่ตรงนู้นแหละ
โอ้
ไอ้จ๊อบ
ว้าว เฮีย สอนผมหาแฟนทั้งเรียนหน่อยดิสไปซ์รู้จักไหมเฮีย
สกายจ๊อบแล้วคอมอ่ะเขามีไว้ใช้ทำงานหาความรู้น่ะ
อ้าวเฮียแล้วหาความรักไม่ได้เหรอ วัยรุ่นลมเสีย
หญิงอ่ะเขาชอบคนเก่งเทพๆกันน่ะ เฮ้ยรายกาดนี่ว่างั้นเดี๋ยวสอนเพิ่มให้เอาป่ะ
เอาเฮีย เฮีย แล้วเมื่อไหร่เฮียจะสอนผมเข้าโซเชียลสักที ผมจะได้แชร์ได้เฮีย โธ่ศรัทธาต้องมีปาฏิหาริย์ถึงจะเกิด ว่าแล้ว
พอดี ฝ้ายอยากจะช่วยแม่ทำเว็บขายแยมสับปะรดออนไลน์ค่ะ แต่พอลองคำดูเองแล้วมันยากมากเลย แล้วโชคดีที่เครื่องบินลำนี้ตกอยู่หน้าบ้านพอดีอะค่ะ
อ๋อ เออคือ
ที่นี่จะสอนได้ใช่ไหมคะ
ก็สอนได้ครับสอนได้แน่นอน
บิน นี่แบบพี่ฝ้ายออกแบบ สวยไหม
เฮ้ยเออสวยดีเราชอบ
งั้นฝ้ายเอาลงเลยนะ
ถ้าเกิดได้กำไรอะแบ่งเราด้วยนะ
ก็ได้ ให้5 บาท อ่ะ ที่นี่เงียบไปเนาะ คือฝ้ายอะทำแยมสับปะรดขายดีมากเลย เลยมีคนอยากมาเรียนเพียบเลยนะ ได้ปะ
วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เราควรจะรู้ก่อนว่าคอมพิวเตอร์ของเราประกอบด้วยอะไรมั่ง นี่เลยครับ อย่างแรกคือเมาส์ มีคนมาเรียนแล้ว มีคนมาเรียนแล้ว โอเค ต่อมาคุณพี่อยากเข้าเว็บสอหาพักเครื่องใช่ไหมครับ มาเข้ามา Google เสร็จปุ๊บ แค่พิมพ์ชื่อรุ่นอะไรไปตามนี้ก็ได้แล้วนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวลองดู อาม่าอยากตั้งราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่อาม่าเลย
ไอ้แสบ เป็นไงบ้างเรียนที่กรุงเทพ
นี่ไงแม่พี่จ๊อบบอกว่าจะทำโฮมสเตย์อะ
มันจะดีเหรอวะไอ้จ๊อบ
ดีสิแม่ ดูสิดูสิจ๊อบอยากได้แบบเนี้ย
แล้วเจ้าตัวแสบไม่มาด้วยเหรอ
อืม เมื่อเช้าก็เห็นมานั่งลงสีในคอมอยู่นะ เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
อ่ะ ขอบคุณนะ
จบ ผมนึกไม่ออกเลย ว่าชีวิตผมและผู้คนอีกมากมายจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีการสื่อสารในวันนี้
จ็อบ คงไม่ได้พลิกโลกของตัวเอง และผม คงไม่ได้เจอกับฝ้าย
คิดถึงนะ กลับมาเร็วๆนะ กลับมาเยี่ยมป้า กลับมาเร็วๆนะ กลับมาเยี่ยมป้ากลับมาเยี่ยมลุงแกด้วย
การสื่อสารเปลี่ยนแปลงเราไปมากจริงๆ มันช่วยให้เราได้เห็นว่ายังมีความงามอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่เราไม่เคยรู้และสัมผัสมัน
มีแต่คนคิดถึงเห็นไหมต้องรีบกลับมานะ